สมัยรถไฟอันเขาให้ไม่รถ
เธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่ เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
ต้องไม่บอกพี่น้อง
ข้างนอกก็สบายดีค่ะบอส
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
ถุงเท้าอยู่นี่จ้า
ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอ
ถ้าพอเห็นตอนเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวหัวดีวะดีวะ
ไม่แต่ถ้าบอสหงายเงิบ
แล้วผู้ใดอัน
เอาไงบอส
ผู้ใดจ้างเฮ็ดแบบนี้โอ้ย เฮ็ดหาเฮ็ดดู
จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
บึ้มมาเนี่ย
แค่มีเส้นนะของฉันนะโอ้ยหนักปวดตี อันนี้พยายามที่จะนั่งกันสินี่ ขอบคุณ FC นะครับขอคน1ไลค์1แชร์ให้หน่อยได้ไหมครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ให้หน่อยได้ไหมวันนี้จะไปขึ้นเวที
เธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉัน
แม่แซมดูแลมากน่ารักมากให้ติปแม่แซมได้ โอนผ่านบอร์ดได้ คนละ500โอนมาเร็ว
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
วันนี้ก็แสดงที่วัด หนองหัวลิง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ งานเช้า ก็ขอบคุณเจ้าภาพที่ไว้ใจแล้วก็เชื่อมั่นในผลงานในฝีมือของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่แบบว่า สามารถ เราทำวงมาตอนนี้มี2วงเนาะทำงานผลิตออกมา2วงก็คือโปรเจกต์1เป็นแนวคอนเสิร์ตแสดง2ชั่วโมงกับโปรเจกต์2 5ชั่วโมง ก็ขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านที่แบบว่าไว้วางใจให้เราไป สร้างผลงานให้เราไป แสดงรับชมสร้างความสนุกให้กับ FC ก็ถือว่า FC เพื่อกับไว้ใจอยู่ ถือว่า FC ไว้ใจเราอยู่ นะครับ พาไปดูโซเฟอร์นอนดีกว่า Speak English big boss. Yes, hello. Hello, hello. หมูเด้งนอนอยู่
ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
แต่ว่าตอนนี้กุญแจรถอยู่ไหนจ๊ะ
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
สตาร์ทรถรอจ้ะ
ไม่มีเธอไม่
ให้ดูทางนอน ทางนอนน้องหมูเด้ง
คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบ
นาริตะเรียกหมูเด้ง
โลกใบใหม่ เธอเข้ามาแบบให้ฉัน
คืออีหลี คือขนาดหมูเด้ง
มีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
ให้บุญให้หมูเด้งนั่นพี่น้องเขาจะออกงานแล้ว แต่จะกลับมาหลับให้มันนอนก่อน
คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่ เธอเข้ามาแบบให้
จ้างจะกลับมาหลับบ้านพี่น้องเพราะว่า มันนอนเพราะว่าขับรถว่าไก่
ถ้าหากมีเวทมนต์
แหวนค่ะ
จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
น้องขึ้นหยอไปปะ แล้วน้องทำปะ
กางเกงใช่ไหมคะ
จังหวะ
อันนี้L34แม่เอาเข้าให้ตอนที่เราไปแฟชั่นโชว์แต่ก็อันนี้ก็เท่ดีนะเป็นกองกอง
โลกใบใหม่ เธอเข้ามาแบบให้
อ่ะได้
มันไม่นอนตรงนี้ไง
อ๋อหัวเข่ามันบอก
อันนี้เขาแบบ
จะเสก
ฟูๆไหม
แต่ได้อยู่นะครับบอสเพราะมันเป็นกางเกงสบายสบาย
เดินไป ช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกั
มันนอนก่อนได้ไม่แซมขับวันนี้เห็นไม่แซมขับไปงานมันก็ประมาณ10 กิโล บ่หอดครับ งานประมาณ10 กิโลนะครับ ให้นอนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางตอนเย็นอันนี้เดี๋ยวขับกันเองก่อน ขับกันเองก่อนประมาณ ไม่ไกลแล้วประมาณบ่ายสองจะมารับใหม่ช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามมันจะมารับ ปกติไปนอนอยู่ตามงานก็ได้แต่ว่าอยากให้นอนในนี้มันจะได้สบายไม่ใช่หรอกงานมันไกล สีเมีย มันสีผ้าข่อยงวยลงกันคู่สา ประสบการณ์ข่อย เห็นมาหลายแล้ว เพราะว่าถ้าเรารู้เลยว่าถ้าเราไปงานมันมาจากกรุงเทพแล้วมันมาบุรีรัมย์บุรีรัมย์ต้องไปอุบลต่ออุบลต้องตนพรุ่งนี้ที่ไหนแม่กาฬสินธุ์บอก
วาปีปทุมค่ะ
พรุ่งนี้สารคาม โอ้ยมันหลายงานมาก เดี๋ยวมันพาค่อยลงข้างทาง เป็นยังบ่ได้เด้ หน้าเท่าไหร่ เขาว่าเสียของเก่งมันข้างในวะนะมันแม่นบอก
ลองสิ
มันตูสู้เว้ย เนาะ
เข้าก็น่ารักแต่เอาออกก็สบายสบาย
ก็ประมาณนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ
โออาโอโอโอ
กาแฟร้อนสักแก้ว
ใช่กระแทกมาเกี่ยว ให้หมูเด้งนอนก่อนใช่ เพื่อความเป๊ะความปัง ขอขอบคุณทุกคน ไปคอนเสิร์ตก่อนนะครับ ขออนุญาตก่อนนะครับผม โทมินจุนเมืองไทยเท่ากับบอสบิ๊กเขาบอก เขาไหวโทรเข่าเป็นโทมินจุน โทรเข้าจ้า หมูเด้งมาเลยลูกหมูเด้งอ่ะ เดี๋ยวค้ากันแม่แซมขับเอง เอาแม่ไทยเขาเปิดไทยเขาเริ่มปีบ่นี่ มันเป็นทำไมล่ะบ่
แม่รู้
สภา แม่สภาเขาเฮียล่ะบ่ให้ชีวิตไป
ยังยังยัง เปิดเอาเตารีด
แม่ลืมอีกแล้วโอ้ย
ไปค่ะ5 กิโล
ไปกินกาแฟก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
คนที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไป
นาริตาจังกับโตเกียวโชคดีที่มีพ่อขยันและหล่อค้าขอบคุณครับ เนี่ยโซเฟอร์เรากำลังจะพาเราเกยตื้นไปไหนไม่รู้ ไม่แซ่พาเกยตื้นพี่น้อง
มันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ คุณที่ให้ความรัก
หมูเด้ง พ่อหมูเด้งหลับแม่หมูเด้งก็ต้องขับรถเอง
ครับ
พ่อหมูเด้งนอนหลับแม่หมูเด้งขับแทน เพราะว่าไม่ขับไม่หลับไม่ได้เดี๋ยวพาข่อยงวยพาข่อยงวยลงคู่สามันจะยาก
ไปให้แม่พึ่งพักก็ได้ว่า
มันก็ใกล้ๆมากเลยเนาะ ถึงไปก็ไปนั่งเฝ้ากันเมีย เราก็จะสบายใจเราก็จะเดินทางแบบ ไม่ต้องกลัวคิดว่ามันจิเมื่อยบ่มันจิหิวเขามันจิหนาบูหนางว่าบ่
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉัน
อามีอันแฟนนะแม่
ใบใหม่
เขาลงตังบ่เรือมันอยู่ในเมืองอันเมืองอยู่ฝั่งไหนนี่
ไม่ใช่ฝั่งนั้น
ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
บุรีรัมย์เจริญเร็วมาก
จังหวะ เร็วแล้วสนามกีฬาอันดับโลก
คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้า
วัดบ่เนี่ยป้าดเนี่ย
โรงเรียน
บ่ตี
โรงเรียน นานาชาติค่ะ
ป้า
สารสาร
นานาชาติ เมื่อคืนมาแสดงที่ปลายจมูกเลยค่ะแต่ลูกไม่สบายไปไม่ได้ค่ะเขาบอกโอ้เสียดายเนาะ
มันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่คุณที่ให้ความ เธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
โอ้ สี่แยกนี้คุณนะผมเคยมา หลายปีแล้ว
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉัน
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่งานนะครับเดี๋ยวอัปเดตคลิปให้ดูนะจ๊ะ
มีกำลังใจ